ใช้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงความหมายของไพ่ใหญ่ อีกสักครู่หนึ่งนะครับจะพูดถึงความหมายของไพ่ Major 22 ใบ คราวนี้เรามาพูดถึงความหมายของไพ่ชุดใหญ่หรือไพ่ Major ซึ่งมีทั้งหมด 22 ใบ อย่างที่เรียนให้ทราบตั้งแต่ตอนแรกว่า ชะตาชีวิตคนในเวลาหยิบไพ่ยิปซีทั้งหมด 10 ใบออกมาจากไพ่ 78 ใบเนี่ยมันจะมีไพ่ใหญ่ประมาณ 2 หรือ 3 ใบในพื้นชะตาในรอบแรก แล้วพอไพ่ดูเหตุการณ์ปัจจุบันในรอบ 2 มันก็คล้ายๆกันน่ะ ถ้าปีใดมันดวงชะตามันถึงจุดเปลี่ยนเนี่ยไพ่ใบที่ 1 ในรอบประจำปีหรือรอบที่ 2 จะขึ้นไพ่ใหญ่แสดงว่าจุดเปลี่ยนแต่สำหรับในพื้นดวงเนี่ยช่วง ใบที่ 1 เลยในไพ่เจ้าชะตาถ้าได้ไพ่ใหญ่เนี่ยก็ถือว่าทำธุรกิจส่วนตัว ถ้าใบที่ 1 หรือใบที่ 2 ก็ได้เป็นไพ่ Major แบบนี้จะเป็น Death เป็นตึกพังอะไรก็ได้ได้ทำส่วนตัวเรื่องทำงานประจำสมัครงานมันได้อยู่แล้วแต่ว่าจะทำด้านไหนหรืออะไรดีมันก็ต้องไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่ง คราวนี้เรามาเริ่มดูความหมายของใบแรกคือนี่คือการเดินทางของชีวิตคนเขาเรียกย่อวงจรชีวิตตั้งแต่แรกเกิดมา เริ่มจากเลขศูนย์กันเลขศูนย์ก็คือ ชีวิตในจุดเริ่มต้นน่ะเหมือนชีวิตวัยรุ่นน่ะ วัยรุ่นประเภทเด็กแว้นพวก no fear แบบไม่กลัวตายแบบซิ่งแบบความเร็วสุดขีดแบบ ไม่ต้องล้มนะห้ามล้มห้ามเฉียดห้ามชนเนี่ยมันคือเรียกมันในภาพจะเป็นรูปไอ้ตัวตลก เดินอยู่ริมหน้าผาคือก้าวอีกไปอีกก้าวก็ตกหน้าผาละ มันก็เหมือนการใช้ชีวิตของเด็กวัยรุ่นคือแบบ มีแต่ลูกบ้าลูกบ้าบินกล้าไม่กลัวตายเลยก็จะเป็นไพ่ The Fool เขาเรียกว่า สนุกสนานรื่นเริงบันเทิงเที่ยวเตลิดไปเรื่อยการดำเนินชีวิตแบบมันยังไม่มีอะไรมาคือยังไม่ยั้งอ่ะ ไปแบบสุดสุด extreme สุดโต่ง ด้านบวกเอาทายด้านบวกก่อน The Fool ก็ บันเทิงเดินทางท่องเที่ยวบันเทิงเนี่ยนั้น The Fool เนี่ยถ้าเราทำให้มันเป็นอาชีพบันเทิงก็ดีสุดก็อย่างเป็นนักร้องเป็นนักดนตรีเป็นศิลปินเนี่ยเล่นดนตรีตามผับตามบาร์นักร้องพวกผับบาร์คาราโอเกะนี่คือทำให้เป็นอาชีพไปเลย เพราะชีวิตมันก็วัยหนุ่มมันก็สำเร็จเทมาอยู่แล้วคือมันเที่ยวอยู่แล้วคนในพื้นชะตามันมี The Fool อ่ะมันเที่ยวโดยธรรมชาติก็ทำให้มันเป็นอาชีพได้เลย ก็อยู่ในวงการบันเทิงดีหน่อยก็ไปอยู่วงการบันเทิงเป็นศิลปินออกเทปสมัยนี้มันก็ไม่ค่อย work แล้วออกเทปก็คือแวดวงบันเทิงแล้วอีกด้านท่องเที่ยวก็ไปทำบริษัททัวร์ไปเลย เป็นไกด์เป็นเดินทางตลอดนี่คือด้านบวกเพราะไม่งั้นถ้าได้ The Fool ถ้าไม่ทำให้มันเป็นอาชีพมันก็ชีวิตเละตุ้มเป๊ะเที่ยวสำมะเลเทเมาไปเรื่อยคือมันจะไม่ค่อยไอตอนวัยรุ่นมันก็ได้ในชีวิตช่วงหนึ่งแต่ว่า มันถ้าติดเป็นนิสัยมันโตขึ้นจะขืนเป็น The Fool อยู่เรื่อยไปมนุษย์เจ้าสำราญเรื่อยไปมันก็ คือไม่สามารถตั้งตัวได้มันก็จะเก็บเงินไม่อยู่มันเป็นกลายเป็น คีบเหล้าเมายาไปสำเร็จเทเมาไปนั่นก็คือพยายามเรารู้ดวงเราไปทางไหนเราต้องปรับตัวก็ในเมื่อเราชอบเที่ยวก็เปิดผับมันซะเลยก็เป็นอาชีพไปเลยมันก็ให้เมียคุมแก้เงินไปมันก็ช่วยไปได้หรือไม่ก็ชอบเดินทางแทนที่ไปเสาร์ที่ไปตลอดไปนอนเที่ยวขับรถเที่ยวก็ทำบริษัททัวร์ไปเลยเป็นไกด์ทำทัวร์ทำท่องเที่ยวไปทำเกสต์เฮาส์ไปเลยทำที่พักอาศัยไปชอบอยู่ริมหาดริมทะเลก็ไปอยู่อย่างนั้น ถัดมาจากการใช้ชีวิตวัยรุ่นแล้วมันก็มาเริ่มเรื่องใบที่หนึ่งเริ่มต้นชีวิต Magician อย่างนี้คือไพ่หมอดู ไพ่คนที่มีความสามารถเรียกมีพรสวรรค์ คือบางทีเรียนมาอย่างไปทำงานอีกอย่างไม่เกี่ยวกับที่เรียนมาอย่างน้อยจะไพ่ใหญ่ทุกใบมันให้โชคทางการงานอยู่แล้วเพราะฉะนั้น คนที่ได้ไพ่ใหญ่อย่าง Magician ก็อาจจะทำงานกินเงินเดือนแล้วก็มีเปิดร้านเล็กๆที่ตัวเองชอบมีทุนนิดหน่อยก็เปิดร้านเน็ต เปิดร้านค้าหรือเอาพรสวรรค์ความสามารถตัวเองมาทำให้เกิดเป็นอาชีพได้ เรียกเรียนมาอย่างไปทำงานอีกอย่าง และนี่ก็คือไพ่หมอดูด้วยเพราะฉะนั้นท่านที่อยากจะบางคนสนใจเรื่องหมอดูก็ท่านดูที่ว่าในพื้นดวงมีไพ่ Magician ขึ้นหรือเปล่าก็สามารถเป็น sideline ได้เป็นอาชีพได้ ถ้ามาจากเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์สองเป็น High Priestess ราชินีพระจันทร์ เป็น Queen of Art เจ้าศิลปะทั้งปวง ถ้าสำหรับสุภาพสตรีได้ตัวนี้ด้านบวกก็เป็น เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าหน้าผมเครื่องสำอางคืออะไรที่เกี่ยวกับของสวยงามอย่างพื้นๆในร้านทำผม ร้านขายแฟชั่นบูติกเครื่องประดับของผู้หญิงใช้อะเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าเครื่องสำอางอยู่ในโหมดนี้หมดถ้าดีหน่อยเลยเป็นเกรด A ก็เป็นพวกขายพวกเครื่องประดับจิวเวลรี่ เครื่องเพชรแต่รู้จะเป็นเพชรเทียมเพชรปลอมกำไลต้องหูต่างหูหรือว่า อะไรก็ได้ที่ผู้หญิงเขาใช้แต่งตัวทั้งหมด ยกเว้นอย่างเดียว มันนี่ความรักมันไพ่เมียน้อย <laughs> อันนี้จะแย่หน่อยแต่ผู้หญิงบางคนชอบเป็นเมียน้อยมากกว่าเมียหลวงเพราะว่าได้เงินดีกว่าไม่ต้องรับภาระแม่บ้านมันก็แล้วแต่ ใจคนจะเลือกเพราะตอนเนี้ยบางคนก็ไม่อยากเป็นเมียน้อยแต่ก็มักจะเจอแต่อาเซียมาชอบก็มีก็แล้วแต่หนทางชีวิตที่เราจะเลือกนะครับ นี่ไพ่เมียหลวงนะ Empress อันนี้ไพ่เมียหลวง อันนี้ผู้หญิงทุกคนอยากได้ก็ถ้าได้ Empress เนี่ยถ้าผู้ชายได้ Empress ก็หมายถึงได้ภรรยาดีได้คู่ดีหรือได้ผู้หญิงที่มีฐานะดีกว่าตนหรือถ้าได้มาก็ผู้หญิงมาส่งดวงตัวเองให้ก้าวหน้านั้นผู้ชายถ้าได้แฟนเป็น Empress ได้คู่เป็น Empress ก็ถือว่าโชคดี ผู้หญิงถ้าได้ Empress เรียกว่าเกิดมาสบายตั้งแต่เกิดแล้วเป็นไพ่คุณนาย หรือว่าบางคนบอกโหชีวิตเกิดมาลำบากผู้หญิงบางคนได้ Empress ก็ต้องดูว่าในพื้นชะตาตำแหน่ง4กับ5มันมีไพ่ดาบเปล่าถ้ามี4กับ5หมายถึงว่าเริ่มต้นชีวิตลำบากแต่ถ้าเจ้าชะตาเป็นผู้หญิง แล้วได้ไพ่ Empress 40 ก็จะมีทรัพย์พร้อมบริบูรณ์ถึงเริ่มต้นจากศูนย์เริ่มจากลำบากยากจนก็เป็นคุณนายได้นะครับ นี่คือไพ่ Emperor ไพ่จักรพรรดิไพ่ใหญ่สุดของผู้ชาย แล้วก็เป็นไพ่ใบเดียวในไพ่ทั้งหมดคือถ้าคุณจะเข้าสู่ถนนการเมืองจะเลือกตั้งไม่ว่าจะระดับท้องถิ่นเป็นอบต.อบจ.เป็นสก.สข.สมาชิกเทศบาลสภาอะไรต่างๆรวมทั้งสสนักการเมืองรัฐมนตรี นี่คือไพ่ใหญ่สุดของผู้ชายถ้าคุณจะเล่นการเมืองคุณต้องได้ Emperor ในพื้นชะตาถึงจะเล่นได้บางคนไม่มี บางคนไปได้ King เหรียญเนี่ยเพื่อนผมแถวบางนาเนี่ย ที่เป็นสนามไดกอล์ฟเก่าเดี๋ยวนี้เป็นห้างไปแล้วเนี่ย พวกลุงเหลืองลุงแสง ได้ไพ่เศรษฐีหยิบยังไงเมื่อไหร่เนี่ยคุณดร.สมศักดิ์ก็ได้ไพ่เศรษฐีแต่ดร.สมศักดิ์จะเล่นการเมืองก็ไม่มีไพ่ตัวนี้ นั้นถ้าจะเล่นการเมืองต้องมีไพ่ Emperor หรือว่าเป็นไพ่เกี่ยวกับต่างประเทศเช่นดวงชะตาเนี่ยต้องไปอยู่ต่างประเทศต้องไปทำมาหากินต่างประเทศไปตั้งรกรากต่างประเทศเลยต้องได้ Emperor เกิดประเทศหนึ่งเกิดเมืองไทยต้องไปอยู่ต่างประเทศแล้วถึงจะดีต้องมีไพ่ Emperor หรือไม่ก็ Chariot หรือ The World อันนี้เป็นไพ่ใหญ่ที่ขึ้นยาก แล้วก็มาถึงไพ่พระไพ่พระนี่ก็เรียกอันนี้ก็เป็นไพ่หมอดูเหมือนกันเป็นไพ่ครูเป็นอาจารย์ เป็นหมอรักษาคนเนี่ยก็ไพ่การเรียนสูงสุดระดับด็อกเตอร์ก็ใช้ไพ่พระ นั้นเวลาไพ่พระขึ้นนี่ก็เป็นไพ่ครูเป็นไพ่อาจารย์ผู้คงแก่เรียนนักวิชาการเป็นหมอ เป็นหมอดู เรียกพวกเรียนเยอะแต่ว่าไพ่พระนี่นะ ไม่รวยนะ คุณต้องเลือกเอาอย่างผมนี่เป็นหมอดูเป็นอาจารย์ยิปซีเนี่ย ไม่รวยแต่ก็มีลูกศิษย์ก็มีกินมีใช้สุขสบายคือไม่ต้องเอารวยเพราะว่าเอารวยไม่ได้อยู่แล้วไพ่พระไพ่ฤาษีไม่มีโชคลาภทางการเสี่ยง แต่อายุยืนแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุอันตรายทั้งปวงแล้วก็เจ้านายส่งเสริมผู้ใหญ่รัก ถัดมาก็เป็นจากไพ่พระนี่เป็นทางด้านวิชาการนะมา Lover ก็เป็นเรื่องความรักเบอร์6แล้วพื้นชะตามี Lover ก็คือเหมือนกับ7ถ้วยคือแฟนเยอะเป็นคนมีเสน่ห์มีความรักมีแฟนเยอะอันนี้จะเป็นบางคนเนี่ย ชะตาชีวิตมันได้โชคแบบนี้แบบเดียวคือได้แต่ผู้หญิง จะเอารวยก็ไม่ได้มันได้อย่างเสียอย่างมันได้ทรัพย์ได้ลาภหรือว่าได้ผู้หญิงแต่บางคนดวงชะตามันได้ Lover มันได้แต่ผู้หญิง มันเป็นเรื่องความรักมันเจอรักสามเศร้าตัวเนี้ย มันก็มีทั้งด้านดีด้านไม่ดีคือถ้าเป็นวัยหนุ่มมันก็ดี อายุมากขึ้นมีครอบครัวแล้วมันไม่ดีแน่นอนมันเกิดปัญหาไม่ว่าหญิงหรือชายได้ Lover มักจะเกิดรักสามเศร้า ใบที่7ไพ่ใบที่7นี่ก็เป็น เขาเรียกว่า ไพ่อัศวินไพ่ Chariot ก็คล้ายๆไพ่ Emperor เหมือนกันคือเราจะแบ่งระดับเลเวลการปกครองไว้อย่างเช่นอันในไพ่ชุดเล็กเนี่ยคุณเป็น King ดาบคุณก็ว่าใหญ่ละ King ดาบเป็นหนึ่งดาบคือตั้งตัวเป็นใหญ่เป็นเอกเทศพอมันเป็น Chariot เป็นไพ่อัศวินมันก็เข้ามาโหมดไพ่ใหญ่ละก็ใหญ่ขึ้นมาอีก แล้วจากไพ่ Chariot จากเป็นอัศวินแล้วขึ้นมาเป็นอำมาตย์อำมาตย์ก็ได้ไพ่ Justice แล้วขึ้นมาเป็นกษัตริย์เป็น Emperor ก็เป็นจักรพรรดิเนี่ยคือไพ่ใหญ่สุดของผู้ชายคือ Emperor นั้นอย่างเรียกแบบซามูไรมือเซียนทั้งหลายเนี่ยเป็นนายตำรวจ นายทหารระดับกัปตันระดับมืออาชีพเนี่ยก็ได้ไพ่อัศวินก่อน อันนี้ก็คือไปต่างประเทศได้ ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศได้ เป็นนายตำรวจนายทหารได้ ก็เป็น เกี่ยวกับการเดินทางและยานพาหนะคือไพ่ชุดใหญ่อย่างที่กล่าวไปตอนแรกก็ไพ่เดินทางเนี่ยมี Page of Wands เป็นเด็กถือไม้เท้า มี Knight of Wands เป็นแจ็คขี่ม้าถือไม้เท้า แล้วก็เป็นไพ่ใหญ่สุดคือ Chariot อันนี้พวกกัปตันสายการบิน กัปตันเรือ เป็นตำรวจเป็นนายตำรวจใหญ่เป็นระดับนายพันเป็นนายทหารอะไรเงี้ยคือเริ่มมีบริวารแล้ว แล้วทำธุรกิจส่วนตัวก็เนี่ยเป็นเจ้าของอู่รถไปเลยทำแท็กซี่ทำเป็นแอร์เป็นสจวตคือเกี่ยวกับยานพาหนะหรือการขนส่ง ถัดมาก็เป็น Strength Strength นี่ก็เรียกว่าอันนี้เป็นไพ่ดวงแข็งของผู้ชายเป็นอัศวิน นะฮะไพ่ Chariot ดวงแข็งของผู้หญิงนี่คือไพ่ Strength นี่เป็นรูปผู้หญิงแหกปากสิงโตนี่เรียกว่าดวงข่มผัว อันนี้จะมีเยอะในสังคมบ้านเรา คือคุณจะยอมเขาไม่ยอมเขาก็จะขึ้นมา อันดับแรกเขามายึดการเงินยึดกระเป๋าตังค์คุณก่อน สิงโตเป็นสัญลักษณ์ผู้ชาย แต่ผู้หญิงที่เป็น Strength ก็เป็นผู้หญิงเขาเรียก เก่งเรื่องงานอ่ะ คือบางคนก็ไม่ค่อยมีโชคความรักนะผู้หญิงที่ Strength แต่ถ้าแต่ผู้หญิงได้ Strength เนี่ย เปิดบริษัทของตนเอง เป็นเจ้าของกิจการตนเอง คือเขาขยันนะเขาลุยงานก็จะเหมือน Queen ดาบอ่ะก็เป็นคนทำงานเก่งเพราะได้เป็นไพ่ใหญ่ แต่เรื่องคู่อาจจะเลือกคู่แบบที่เขารักเขาชอบบางทีคู่อาจจะทำงานสู้เขาไม่ได้นะ บางทีผู้หญิงผู้ชายเนี่ยผู้หญิงได้ Strength ผู้ชายก็จะเริ่มจากทำงานกอกแกกกินเงินเดือนด้วยกันทั้งคู่แต่ตอนหลังผู้หญิงก็ออกมาทำส่วนตัวแล้วทำได้สำเร็จไอ้ผู้ชายก็ยังทำงานกินเงินเดือนเหมือนเดิม หรือก็ต้องการมาเป็น ให้แฟนนำก็แล้วแต่ดวงคน ไปก็เป็นไพ่ฤาษี ไพ่ฤาษี ก็เหมือนกับไพ่พระไพ่ Hierophant เมื่อกี้เนี่ยคือไพ่ครูอาจารย์ผู้คงแก่เรียนพวกเรียนปริญญาโทก็ได้ตัวนี้ พวก นักวิชาการเนี่ยจะได้ตัวนี้พวกบรรดาด็อกเตอร์นักวิชาการมีไพ่พระบ้างไพ่ครูอาจารย์ นักวิชาการ ก็จะด้านดีก็เป็นพวก ผู้รู้ผู้คงแก่เรียนเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นหมอดูก็ใช้ไพ่นี้แต่ก็ไม่รวยเหมือนกัน ถ้าเป็นด้านธรรมะก็เหมือนกันไพ่พระเมื่อกี้นี่กับไพ่ฤาษีเนี่ยคือไปทางด้านปฏิบัติธรรม สวดมนต์ไหว้พระพวกใจบุญชอบทำบุญ หรือไปทางสายธรรมะอ่านหนังสือธรรมะเยอะสวดมนต์ปฏิบัติธรรมมากขึ้นก็นุ่งขาวห่มขาวไปอยู่โรงเจบ้างอะไรบ้างก็มาทางเนี้ยถูกดวง มันทางชีวิตไปอย่างนี้เพราะถ้าเอารวยมันก็ไม่ได้อยู่แล้ว เสร็จมาก็มาถึง Wheel of Fortune Wheel of Fortune นี่ก็เป็น ไพ่ โชคดี เรื่องบ้านที่ดินทรัพย์สินมรดก มันจะคล้ายๆ10เหรียญ มันต่างกับ10เหรียญยังไงคือไอ้ตัวนี้มันได้เป็นบ้านเป็นที่แต่บางทีมันยังไม่มีราคา เก็บไว้ตั้ง5ปี10ปีกว่าจะมีราคา แต่ถ้ามันเป็น10เหรียญเนี่ย มันซื้อมา5ล้านก็อีกอาทิตย์นึงก็ขาย6ล้าน7ล้านได้เลย อันนั้นคือโชคเรื่องที่ดินคือมันเป็นตัวแปรกัน เพราะฉะนั้นดูคนที่เขาจะขายที่เนี่ยมันต้องได้10เหรียญถ้ามันยังเป็น Wheel of Fortune อยู่มันก็ยังเป็นที่อยู่อย่างนั้นแหละเป็นตึกก็เป็นตึกอยู่งั้น ปิดทิ้งไว้ก็ไม่มีคนมาซื้องั้นถ้าได้10เหรียญมันดีกว่า ถ้าได้ตัวเนี้ยมันจะใช้เวลา แต่ว่าถ้าได้เป็นทรัพย์สินมรดกก็เป็นตัวนี้เหมือนกัน คือมันดีมันได้มามันก็ต้องเก็บไว้ต้องพักอย่าไปได้รุ่นลูกอะไรเงี้ยว่าจะมีราคา อันถ้าทำอยู่อสังหาริมทรัพย์ต้องมี10เหรียญกับ Wheel of Fortune ถึงจะคู่กันถึงจะดี ถัดมาก็เป็น Justice Justice นี่ก็เลยเป็นไพ่เกี่ยวกับ ผู้บริหาร Exclusive เรียนปริญญาโทเป็นระดับ CEO เป็นระดับงานใหญ่อะเพราะนี่มันรองจาก Emperor นะ Emperor นี่เป็นเจ้าของเลย อันนี้คือระดับบริหารระดับสูงกินเงินเดือนเป็นแสน เป็นที่ปรึกษาเป็น consult เป็นโครงสร้างขนาดใหญ่ เป็นวิศวกรโปรเจกต์คือก็เป็น top ละเป็น ระดับ high level ละเพราะใหญ่จาก Justice ขึ้นมาเป็น Emperor ที่ขึ้นไปแล้วเบอร์4นะพระ Emperor พระจักรพรรดิซึ่งขึ้นยาก อันนี้ก็เป็นเบอร์12นี่ Hanged Man ไอ้ตัวนี้คือตัว ปัญหาด้านสุขภาพ มีโรคประจำตัว อันนี้มันไพ่ที่ไม่น่าขึ้น ขึ้นไม่ค่อยดี เพราะว่ามันจะมีเบาหวาน ความดัน โรคไต คือถ้าเป็นผู้หญิงก็มีลูกยาก เป็นปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะลำไส้หรือมดลูกคือภายใน ท้องยากแท้งง่าย มันเป็นไม่ค่อยดีทั้งอย่างความหมายหลักของ Hanged Man คือเสียของรัก ถ้าขึ้นในไพ่ประจำปีก็เช่นโหช่วงนี้เงินฝืดมาต้องเข้าโรงจำนำระวังของหายเสียทรัพย์ ผิดหวังอกหักคือมันเป็นไพ่สูญเสีย ไม่ค่อยดี อ่ะเบอร์13เป็นไพ่ Death Death มันก็เป็น คือบางคนเห็น Death ก็จะทายแต่เป็นเรื่องความตาย จริงๆมันก็เป็นไพ่ เรียกดวงเคราะห์ดวงมฤตยู ด้านตรงข้ามกับความตายเนี่ย ก็เป็นหมอเป็นนางพยาบาล เป็นร้านขายยา Death มันการเผาผลาญทำลายล้างบางคนก็ขายแก๊สขายน้ำมัน ขายเคมีภัณฑ์ขายอาวุธสงคราม คือมันก็ด้านนั่นคือด้านดี ด้านไม่ดีมันก็เป็นตัวเคราะห์แหละไพ่ Death ไอ้เนี่ยสำหรับผู้หญิงที่ได้มันก็จะมีลูกยากไปทำกิฟยังไม่ค่อยติด Temperance ก็เป็นรูปคนเทน้ำ หมายถึงการ โยกย้ายถิ่นฐานภูมิลำเนาจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง คนที่ได้ Temperance ก็เช่น เกิดต่างจังหวัดย้ายมาตั้งรกรากอีกจังหวัดหนึ่งจากต่างจังหวัดมาตั้งรกรากกรุงเทพ ถ้าเป็นคนกรุงเทพก็คือย้ายไปอยู่อเมริกาไปอยู่ออสเตรเลียไปอยู่อังกฤษคือย้ายถิ่นฐานภูมิลำเนา อย่างพื้นพื้นก็เรียกว่าดวงอยู่ถิ่นเกิดไม่ดี มันอยู่ถิ่นเกิดแล้วมันไม่ก้าวหน้า มันต้องบางคนก็ย้ายบ้านบ่อยคือตั้งแต่รุ่นพ่อแม่ก็ย้ายตามพ่อแม่พ่อแม่ไปอยู่จังหวัดนู้นจังหวัดนี้ พวกที่ต้องโยกย้ายหรือเดินทางบ่อยๆเนี่ย จะได้ Temperance บางคนอาชีพก็เดินทางตลอดคือพวกทำเป็นแอร์เป็นสจวตเนี่ยพวกทำสายการบิน เป็นกัปตัน สิงรถบรรทุก คนขับรถทัวร์นี่อาชีพมัน ค่ำไหนนอนนั่นมันก็เดินทางอุตลุดมันก็ได้ไพ่ Temperance เหมือนกัน ไพ่ Devil Devil นี่มันถ้าเทียบด้านตำราไทยก็เหมือนราหูอ่ะ มันเป็นอำนาจเงินตราความลุ่มหลง บางคนก็บ้าชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองบ้าอำนาจอยากรวยเร็วเพราะฉะนั้น Devil มัน ก็คือไพ่เจ้าแห่งอบายมุขทั้งปวง สุรานารีภาชีกีฬาบัตรงั้นถ้าตีด้านบวกอ่ะเป็นร้านขายเหล้า เป็นบ่อนรับบอลรับหวยการพนันขายของเครื่องดองของเมาธุรกิจผิดกฎหมายคืออะไรก็ตามที่มันเป็นกิเลสของมนุษย์น่ะบางคนก็ทำอาบอบนวดม่านรูดไปมันก็เป็นผู้หญิงก็ไปทำงานกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยมันหรือถ้าเป็นด้านความรักมันก็เป็นเรื่องชู้สาว มันก็คือตัวอบายมุขทั้งปวงก็ทำให้มันอาชีพด้านดีไปปุ๊บบางคนชีวิตมันก็ต้องวนเวียนอยู่กับไอ้อบายมุขพวกนี้คือมันไม่สามารถหลุดวงจรออกมาได้ ถ้าเป็นด้านความรักก็เรียกว่าหมูมีแฟนก็ลุ่มหลงกัน จะเป็นจะตายมีรักซ้ำซ้อนอุตลุดมันเป็นไพ่โลกียวิสัยของมนุษย์ เสร็จแล้วก็มาไพ่ตึกพังคนเรามันมีไอ้ด้านนี้มากๆโลกียะมากๆมันก็ตึกพังบ้านแตกอยู่กันไม่ได้ครอบครัวแตกแยกมันก็ ไพ่หย่าร้างนี่คืออย่างเบาสุดของตึกพังนะตึกพังมันเป็นตัวเคราะห์ตัวอุบัติเหตุงั้นบางคนเนี่ยมีตึกพังก็ยังเบาๆก็หัวล้างข้างแตกสมัยเด็กๆแขนหัก อุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์คว่ำนี่มันฉะนั้นพวกขับรถนี่ต้องระวังเลยไพ่ Death ไอ้ไพ่ Tower ตัวเคราะห์ตัวอุบัติเหตุคือดวงไม่เหมาะกับดวงโคจร แค่เดินยังหกล้ม เดินเตะนู่นชนนี่หกล้มเล่นกีฬาก็แขนขาหักได้เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังอุบัติเหตุ ถ้าเป็นเรื่องความรักหมายถึงการเลิกลาหย่าร้างด้านบวกของตึกพังคืออะไรตรงข้ามกับตึกพังก็ก่อสร้างไปบางคนดวงดีมาดูกับผมเนี่ยเขาได้ตรงข้ามกับตึกพังคือเขาได้ตึกพังเนี่ยแต่เขาค้าวัสดุก่อสร้างเขาอาชีพเขารับเหมาก่อสร้างเขาต้องทุบตึกสร้างตึกอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นด้านบวกไปมันค้าวัสดุก่อสร้างก็ได้แต่ถ้าเรื่องชีวิตรักเขาไม่แนะนำให้แต่งงานให้อยู่กันเฉยๆ The Moon The Moon ก็เป็นไพ่กลางคืนจะเห็นมันเป็นไพ่พระจันทร์แล้วก็มีคนนั่ง เป็นหน้าเครียดหน้าอมทุกข์เนี่ยงั้น The Moon เนี่ยมันขึ้นในพื้นชะตามันไม่ค่อยดีมันก็ชีวิตมัน เขาเรียกว่าขึ้นขึ้นลงลงลุ่มลุ่มดอนดอน เอาดีไม่ค่อยได้ไงมันก็มีแต่ทุกข์อ่ะไพ่ The Moon เปลี่ยนงานย้ายงานชีวิตคู่ล้มเหลวปัญหาทางบ้านอุสารพัดคือถ้าได้ The Moon ต้องทำใจว่ามีวิบากกรรมมีเวรกรรมทำมาอย่าไปคิดอย่าไปกุ้มกับมัน คือบางคนเนี่ยชอบวิตกกังวลเอาแบกโลกเอาไว้แบกทุกข์เอาไว้คือบางอย่างมันแก้ไม่ได้คือทุกข์ถ้าเราไม่แบกมันเอาไว้นะทุกคนมันมีทุกข์หมด แต่ทุกข์แล้วทำอะไรกับมันไม่ได้แล้วไปนั่งกุ้มกับมันก็ช่วยอะไรไม่ได้บางคนก็อาจจะหาทางออกกินเหล้าเมาไปลืมไปแต่จริงๆแล้วมันอยู่ที่ใจเราคือถ้ารู้ว่าดวงชะตามันอย่างนี้เราก็ทำใจว่า มันเป็นวิบากกรรม แล้วถ้าปล่อยวางไปซะก็ไม่มีปัญหาแต่เรื่องชีวิตคู่มันไม่ดีชีวิตมันไม่ดีก็ทำบุญทำทานตามวาระแล้วก็รู้จักปลงมันก็จะช่วยได้ แล้วจาก The Moon มันก็เป็น The Star The Star แต่ชีวิตต่างกับ The Moon เลย The Star มันคือไพ่ดารา คือบางคนเนี่ยเราก็ชอบดูอ่ะวุฒิดาราอ่านหนังสือดาราอยากติดตามชีวิตเขาคือพวกนี้มันก็เป็นไพ่ The Star ก็เหมือนดาวบนท้องฟ้าคือเห็นแต่ เปลือกฉาบที่ความหรูหราอะไรออกข่าวอะไรแต่มันก็มันเหมือนกันนะชีวิตเบื้องลึกมันก็อาจจะเป็น The Moon ก็ได้ความทุกข์ความเศร้างั้น The Star ในด้านบวกคือพวกดาราชีวิตเกิดมาสุขสบายบางคนไม่ได้เป็นดาราแต่เขาได้ The Star คือคุณเห็นว่าไอ้นี่เกิดมามันไม่ต้องทำอะไรเลยที่บ้านมันมีที่มีตึกมีอะไรให้คนเก็บกินค่าเช่าไปแบบเกิดมาสุขสบายมันเป็นไพ่สันโดษ นี่ด้านบวกของ The Star ยังทำรีสอร์ท มีบ้านเช่ามีที่อะไรเขาก็เช่ากินคือเป็นพวกเจ้าของที่เจ้าของตึกอะไรเนี้ยได้ The Star แต่ถ้าเป็นชีวิตส่วนตัวเรียกสงบสันโดษคือไม่ค่อยมีคู่ คือสบายแต่ว่าเป็นไพ่โดดเดี่ยว และด้านดีหน่อยอย่างคนพื้นๆทั่วไปได้ The Star ก็ขึ้นในไพ่ประจำปีก็ปีนั้นจะปลูกบ้านขึ้นบ้านใหม่สร้างบ้านมีชีวิตร่มเย็นเป็นสุขคือไปอยู่ที่แบบไกลๆผู้คนไม่ค่อยสุงสิงกับใครก็เรียกไพ่ The Star ไม่ชอบสุงสิงกับคน ไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับเบอร์19คือไพ่ The Sun เนี่ยพวกดาราคือดาราเนี่ย The Star นี่ก็ดังในช่วงหนึ่งของชีวิตช่วงที่เป็นหนุ่มเป็นสาวหน้าตายังดูดีแต่ The Star นี่ดังข้ามยุคข้ามสมัยอย่างคุณจิ๊กนวรัตน์ยุคตนันท์เนี่ยคุณสมบัติเมธานีหรือคุณมยุราธนบุตรคือ ผ่านยุคของเขามาแล้วเขาก็ยัง เป็นข่าวเป็นสื่อคือยังมีอาชีพคือเรียกพวก The Sun เรียกดวงเฮงหรือคุณไม่จำเป็นต้องเป็นดาราหรอกคุณได้ The Sun ในพื้นดวงชะตาเนี่ยชีวิตคุณไม่มีตกอับอ่ะ มีกินมีใช้มีชื่อเสียงมีเงินทองมีความสำเร็จเป็นเครื่องประกอบชีวิตนั้นนี่เป็นไพ่ The Sun เป็นไพ่พระอาทิตย์ใหญ่สุดในระบบสุริยะจักรวาลในจักรวาลของเราที่มีโลกมีพฤหัสมีดาวเสาร์มีดาวศุกร์ มีดาวพฤหัสแต่ถ้าไม่มีพระอาทิตย์นี่อยู่กันไม่ได้พืชผักต้นไม้สิ่งมีชีวิตทั้งปวงต้องอาศัย พลังจากแสงอาทิตย์ พลังงานทั้งปวงงั้นคนได้ The Sun ก็ถือว่าดวงใหญ่ ไพ่เฮงไม่มีตกอับแม้เวลามีวิกฤตก็รอดได้คือมีเหตุให้รอดพ้นจากอันตรายได้ แต่เราก็มาใบที่20เป็น Judgment Judgment นี่เขาเรียกเป็นไพ่ของโชคชะตา อย่างผมนี่ก็นอกจากจะมี The Sun ขึ้นมาแวบๆในพื้นดวงแล้วก็มีไพ่ The Judgment Judgment ก็เรียกว่าเกิดมาอย่างไปทำงานอีกอย่างคือชะตาชีวิตเนี่ยถูกฟ้ากำหนดมา ดูรูปลักษณ์ผมก็ไม่ได้ เหมือนหมอดูเหมือนนักดนตรีเหมือนอะไรนั่นเป็นสิ่งที่เราชอบแต่ดวงชะตามันชักพาให้ต้องมาเป็นหมอดูคือมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ นั้นคนที่ได้ไพ่ The Judgment เนี่ยก็ต้อง ก็เรียกเรียนมาอย่างไปทำอีกอย่างหรือคือต้องเตรียมพร้อมว่าชะตาชีวิตมันจะพาเราไปเขามันไปกำหนดแผนการอยากทำนู่นอยากทำนี่อยากเป็นอะไรมักไม่ได้ทำไม่ได้เป็นหรือได้ทำได้เป็นก็ไม่ดีเท่าที่ควรมันต้องแล้วแต่ฟ้ากำหนดมานั้น Judgment ก็เรียกว่าไปตามดวง ใบสุดท้ายก็คือไพ่ The World The World คือใบที่21ไพ่มี22ใบแต่มันเริ่มจากเลข0มันใบที่22มันเป็นเลข21 The World ก็เรียกว่าหลังจากวงจรชีวิตได้เจอมาหมดแล้วการเดินทางชีวิตเริ่มจาก The Fool วัยรุ่นขึ้นมามีการมีงานทำแต่งงานมี lover มีตึกพังมีเลิกมีเรื่องรักซ้อนรักซ้อน พอท้ายที่สุดก็บรรลุสัจธรรมชีวิต The World หมายถึงว่า มีจิตที่แบบหลุดพ้นจากคือพ้นวงจรชีวิตที่มันเจอเรื่องทั้งดีทั้งร้ายมาสารพัดมันก็เริ่มปลงได้ The World ก็เรียกว่ามีความสุขโดยจิตโดยใจโดยไม่ต้องไม่อาศัยพึ่งเงินทองทรัพย์สินละ เพราะคนพบสัจธรรมชีวิตว่าความสุขจริงมันอยู่ที่ใจมันมีเงินเท่าไหร่มันก็ เป็นสุขที่เป็นเปลือกที่ใช้เงินซื้อมันไม่ถาวรไม่จีรังมันคนได้ The World ก็จะเริ่ม มีชีวิตที่สุขสบายถ้าอย่างชาวบ้านทั่วไปได้ The World เรียกว่าพ้นจากทุกข์ทั้งปวง คือมีเท่าไหร่เอาแค่นั้นละมันก็จะเป็นเรื่องแบบรุ่นใหญ่ละ50ขึ้นไปเนี่ยได้ The World คือแล้วมันจะด้านดีอีกด้านหนึ่งบางคนเขาย้ายไปอยู่ต่างประเทศไปเลยคือตรงๆตามไพ่หรือได้ The World คือเกิดเมืองไทยแล้วก็ไปทำมาหากินต่างประเทศแล้วก็อยู่ยาวที่ประเทศต่างประเทศคือไม่กลับมาเพราะว่าอยู่เมืองไทยบางทีมันก็มีแต่เรื่องมีปัญหาพวกที่ได้ The World จึงไปอยู่ต่างประเทศ นี่ก็เป็นความหมายของไพ่ใหญ่ทั้งหมด22ใบนะครับ ก็เป็นเรารวมความหมายของไพ่ทั้งหมด78ใบพร้อมทั้งตัวอย่างวิธีการดูในแผ่นแรก ก็หวังว่าตำรา ไพ่ยิปซีชุด Masterpiece เนี่ยจะ เป็นไกด์ในการเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้กับท่านได้